มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ W211 นะครับ E 200 Compressor นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการนำเพิ่มนะครับ และที่สำคัญกุญแจรุ่นใหม่เราจะเป็นโครเมียมนะครับ โปรแกรมเสร็จเนี่ยการใช้งานฟังก์ชันครบทุกอย่างนะครับ เป็น ลูกกุญแจที่มีความหรูหราและมีความแข็งแรงทนทานนะครับ สังเกตว่าตัวเดิมนะครับจะเป็นน้ำเต้าดำนะครับ เป็นพลาสติก อายุการใช้งานพอเกินเวลา 5-7 ปีจะมีการแตกร้าวนะครับ ส่วนตัวใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นปุ่มแยกอิสระการใช้งานก็ทนทานนะครับ ที่สำคัญการเปลี่ยนแบตก็มีก้อนเดียวนะครับ คุ้มค่าในการเปลี่ยน ตัวเก่ามี2รังฐานมี 2 ก้อนนะครับ เวลาเปลี่ยนฐานท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 1 ก้อนนะครับ ส่วนตัวใหม่นี้นะครับ ทั้งดีทั้งแข็งแรงและมีก้อนเดียวนะครับ ก่อนที่ส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เราจะกดล็อกก่อนสังเกตไฟขึ้นนะครับนี่นะครับ unlock เราจะ test ฝากระโปรงท้ายนะครับกดค้างไว้ 5 วิ โอเค เด้งขึ้นนะครับ สมบูรณ์แบบเราจะ test ในส่วนของประตูก่อนใกล้ๆนะครับ นี่เปิดอยู่นะครับเรากด ปึ๊บ ล็อก unlock นะครับ แต่ถ้าเกิดจะปลดฝั่งนู้นได้กดอีกทีนึง เด้งขึ้นนะครับ ก็เรียกว่า double lock 2ชั้นนะครับ อันนี้ safety ปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับรถคนเดียว มา test สตาร์ทก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเหยียบเบรกเสียบกุญแจเข้าไป Mercedes ต้องฟังเสียงล็อกไฟฟ้าลั่นก่อนถึงบิด on ได้จะทำให้การใช้งานได้ยาวนานนะครับ บิดสตาร์ท ติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mercedes-Benz W นะครับ 211 นะครับ E 200 Compressor เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ โทรมาครับเบอร์นี้เลย 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการ support 24 ชั่วโมงนะครับ ตามคำบอกกล่าวของลูกค้าอ่ะส่งมาให้เฮียเขาก่อน ขอบคุณครับอ่ะเฮียทดสอบหน่อย ยิงรีโมทดูซิว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า อันนี้ล็อก อันนี้ล็อก โอเค กดล็อก อ่ะเปิดท้ายหน่อยดิเด้งดึงไหม กดค้างไว้เลย โอเค เรียบร้อยก็สมบูรณ์แบบ ขอบคุณครับ
รับประกัน1 ปี
รับประกัน1 ปีแต่ใช้ยาวๆครับ ไม่ตกน้ำไม่ร่วงไม่เสียหายแน่นอน confirm เรื่องคุณภาพ ขอบคุณครับ
แต่ร้านจะหายากหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> ถูกต้อง โอเคได้เลยแปลว่าทาง
ถ้าทางเข้าบอกว่าทางเข้าโลตัสนี่มัน
มันมึนใช่ทางเข้า <laughs> โอเคครับพี่